สำหรับคนที่หาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำ Wisdom Top Up ที่ถูกกว่าเติมเอง และมีเกมมากมายอาทิเช่น มหาเวทผนึกมาร Soul Land New World Valorant อาร์ โอ วี ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการเติมเกมด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือกดลิงก์ด้านล่างของเราได้เลย
สวัสดีสวีดัสทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม soul land New World กับผม เอ็น ที Channel นะฮะ คลิปก่อนนะครับผมผมเคยพาเพื่อนๆไปสุ่มกาชาสำหรับตู้สัตว์ขี่เนี่ยผมก็คือเจ้าแมมมอสใช่ไหมซึ่งผมก็รู้สึกเสียใจนะที่ไม่ได้นะผมแต่ก็คงไม่ผิดหวังมากเพราะว่าบางคนเนี่ยหมดไปเยอะกว่าผมยังไม่ได้ก็มีละกันนะครับผมเพราะว่าการันตีเนี่ยมันสูงมากๆเลย และส่วนตัวนะครับผมผมก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟจีนนะครับแล้วก็ดูกิจกรรมไปมานะผมก็ไปสะดุดตาอย่างหนึ่งก็คือมันเอาแมมมอสกลับมาในตู้ raid ไว้ทุกคน ซึ่งการที่มันกลับมาให้สุ่มนะครับผมมันก็จะมาอยู่ในกิจกรรมของเปลือกหอยนะครับผมที่จะใช้ไอกระทงตรงนี้นะฮะในการที่เป็นการสุ่มนะครับผมแล้วก็ลุ้นรับของด้านขวานะครับผมก็จะมีโอกาสได้รับสำหรับสัตว์ขี่เจ้าแมมมอสรวมถึงหนุ่มก็จะมีสิ่งของที่ที่จะเอาไปแลกในร้านค้าได้นั่นเองนะครับผมก็สามารถแลกในนี้ได้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีคำถามว่าและกิจกรรมคริสต์มาสของเซิร์ฟจีนเนี่ยมีอะไรมานะครับผมผมก็จะพามาดูแล้วกันเนาะส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกันนะครับผมแต่สิ่งที่แปลกตาไปเลยก็จะเป็นในตู้ของรูเรตนะครับผมก็จะเป็นเจ้ามังกรนะครับผมนี่เลยครับมังกรสำหรับมังกรทองแล้วกันนะครับผมอ่านี่ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมซึ่งในการสุ่มรูเล็ตนะครับผมแล้วก็ต้องใช้แต้มสีม่วงๆนี้ในการสุ่มนะครับผมสุ่มให้ดูเลยละกันหนึ่งทีประมาณนี้ครับผมแค่นี้เลยนะฮะในการสุ่มครับแค่นี้จริงๆฮะแล้วก็เลือกสิ่งหนึ่งครับผมไป อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลคร่าวๆแล้วก็เป็นการสุ่มคร่าวๆละกันแต่เราไม่ค่อยสนใจมังกรครับวันนี้เราจะมาแก้แค้นละกันสำหรับเจ้าแมมมอสนะครับผมนี่ผมอยากได้มากๆเลยผมก็น่าจะทุ่มเพชรให้หมดเลย แปดพัน เพชรละกันก็น่าจะได้ประมาณสักหนึ่งร้อยสุ่มละกันนะครับผมมา ซื้อไปเลยครับโบ๊ะไปครับผมมา มาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้แมมมอสหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็คงไม่เป็นอะไรหรอกนะฮะ <laughs> แต่นี่ก็เป็นคลิปแก้แค้นเหมือนกันนะผมไม่รู้ว่าจะมาแก้แค้นหรือมาตอกย้ำครับและรวมถึงในการซื้อกระทงเนี่ยมันก็จะมี limit ของมันอยู่นะครับผมก็คือ สี่สิบ ครั้งนะครับผมโอเคประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันครับผมเริ่มที่หนึ่งครั้งครับผมมันจะลดราคาให้ก่อนเหลือแค่ห้ากระทงพอกดไปก่อนหนึ่งทีครับผม ฮะอันนี้คือหมดแล้วเหรอ ได้แค่นี้เหรออ๋อยังยังไม่ลุ้นครับผมยังไม่เปิดและรวมถึงในการที่เราสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะมีโอกาสลุ้นรับกระทงเหมือนเดิมด้วยนะเออก็ดีเหมือนกันนะผมได้ของคืนเออและรวมถึงนะฮะในการสุ่มก็จะมีการันตีอยู่ด้วยนะครับผมแมมมอสอยู่ที่ สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด ครั้งนั่นเองนะครับในการได้รับเนาะกดไปก่อนหนึ่งทีครับผมเพลงโอ้โหได้กระดูกมานี่ถือว่าก็โอเคนะก็ไม่ได้แย่ครับผมแต่ก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึงว่าจะได้อะไรนะครับผมเออมันก็เหมือนมาสุ่มแล้วก็สุ่มอีกหนึ่งรอบโอ้โหไอ้บ้าเอ่ยมาครับผมมาสุ่มกันต่อดีกว่านะครับผมเจ้าแมมมอสของเราเท่านั้นนะฮะไม่ต้องการอะไรแล้วเนี่ยคือของรางวัลต่างๆเนี่ยผมไม่ต้องการอะไรแล้วจริงๆนะฮะต้องการแค่แมมมอสอย่างเดียวจริงๆครับกระดงกระดูกเนี่ยผมไม่เอาครับผมมีหมดแล้วนะฮะไม่เอาครับผมอันนี้ก็ไม่เอาด้วยไปต่อครับโอเคโอ้โหไม่ได้จริงๆเหรอเพื่อนมีโอกาสได้แมมมอสไหมเอ้ยนี่ก็น่ารุ้นเหมือนกันนะเดี๋ยวได้คลิปเดี๋ยวพาไปดูครับผมว่าจะได้จริงหรือเปล่า มันจะมีหรือเปล่าฮะมันจะมีให้เราจริงหรือเปล่าโอ้ยนี่โอ้โหต้องมาลุ้นอีกแล้วนี่หงุดหงิดจริงๆเลยในการลุ้นต่างๆนะทุกคนนะ โอเคครับผมไปอีกสิบครั้งครับผมแบบกดเร็วๆเลยละกันนะครับผมการสุ่มอันนี้ก็จะไวกว่าไอ้ตู้นั้นนะครับผมที่เราสุ่มในเซิร์ฟไทยนะเพราะนี่มันเป็นเปลือกหอยนะครับผมมันไม่มีลูกเล่นอะไรเลยละกันเนาะโอเคครับผมไปต่อครับ รวมถึงก็อีกหนึ่งครั้งครับผมรอบที่หนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะฮะโอ้โหหนึ่งร้อยแล้วตอนนี้ยังไม่เห็นวี่แววของแบบแมมมอสเลยนะฮะทุกคนนะ แปดพัน เพชรนี่คือหายไปไวมากๆแต่อย่างที่บอกไปครับดูคลิปนี้อย่างสนุกละกันนะผมอย่าไปซีเรียสนะฮะเพราะว่า แปดพัน เพชรเนี่ยเราหวังไม่ได้อยู่แล้วนะครับถ้าออกมาจริงๆก็ถือว่าเป็นบุญของเราละกันโอเคฮะรอบสุดท้ายแล้วกดไปเลย มาเลยไหมล่ะโอเคไม่มาไม่เป็นไรนะครับผมโอเคครับทุกคนอันนี้ก็เหมือนเป็นการมาย้ำแค้นนะฮะก็น่าจะโดนไปอีกแล้ว <laughs> โอ้โหคลิปนี้อันนี้คือน้อยกว่าเดิมอีกนะฮะก็เลยไม่ค่อยหวังอะไรมากมายละกันนะครับผมก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆละกันนะครับผมก็อยากจะได้จริงๆนะแมมมอสเนี่ยอยากจะพามาดูเหมือนกันว่ามันจะสวยแค่ไหนนะทุกคนนะโอ้แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็สุ่มเท่าที่เรามีละกันนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราสุ่มให้หมดก่อนละกันนะครับผมไปเราจะไม่ให้เหลือแม้แต่หนึ่งอันเลยละกันนะครับผมไปซึ่งเพื่อนๆก็เห็นแล้วนะครับผมว่าขนาดสัตว์ขี่นะครับผมสัตว์เจ้าแมมมอสเนี่ยที่มันมาในเซิร์ฟไทยแล้วใช่ไหมมันก็วนกลับมานะครับเท่ากับว่าทุกๆแฟชั่นหรือทุกๆสัตว์ขี่นะครับผมก็จะมีโอกาสในการวนกลับมาให้สุ่มในแต่ละภารกิจแล้วก็กิจกรรมละกันนะครับผมส่วนใหญ่กิจกรรมมันก็จะไม่ค่อยซ้ำกันหรอกนะครับผมมันก็จะมีหลายกิจกรรมให้เราทำกันมากๆเลยละกันเนาะโอเคครับรวมถึงของรางวัลต่างๆที่เราได้มาเนี่ยก็สามารถไปแลกได้ด้วยนะครับผมสำหรับแต้มตรงนี้นะถ้าได้มาก็อย่าลืมไปแลกกันเนาะซึ่งสำหรับผมก็ถือว่าโคตรเกลือเหมือนกันที่ได้เปลือกหอยลุงมาแค่อันเดียวเท่านั้น โอเคครับผมซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยละกันนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยแล้วเจอกันฮะบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.